ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ผมเก็บคันไหนไปขับดีวะคันนี้ดีกว่าเนอะพิชั่นกับเอให้น้องไปดีกว่า
แล้วไทเทเนียมเรารับมายังไงเล็ก
ไทเทเนียมไม่ต้องก็ได้นะมีเยอะอยู่นะไทเทเนียมอะ
อยู่ใครอะ
ที่ผมเนี่ยหรือไม่ก็ให้น้องซื้อใน F4 ก็ได้เฟยมันน่าจะถูกกว่า
ไอ้ เล็กมาละ
โอเคโอเค
เจมาละ
งั้นเดี๋ยวผมให้พวกนี้ขึ้นมาเลยนะพวกไอ้เกิลพวกอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ให้มันขึ้นได้หมดเลย เฮ้ยแต่พวกมันไทเทผมให้ไปแล้ว
ไอเทมีร้อยอยู่
ขาดแค่ ไวเบเหรอมันขาดแค่ไวเบเหรอพวกเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะแค่ไวเบ
อ๋อโอเคโอเค
1 2 3 4รถเหลือ4คันรถเหลือ4คันเมาใครจะถือมาถือ
ไอเจสอย่าลืมนะเจสเอาไว้พี่ด้วยเจส
เอาไฟถือไทยคานอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถือไปเลยถือไปเลย
ชินอยู่เปล่า
มีใครถือรถยังครับพี่ดำ
มาเหลือรัวมาเอาเหลือ
ไอเจสถ้ามี
มีรถ4ด้วยมีรถ4ด้วยมีอีกนัดมีกูมีทุกรุ่นไหนเฮียตอนเนี้ยมาเหอะ
โอ้ยเอาหมด
ไม่มึงฟังนะ
รถสี่ได้ไหม
รถอ่ะที่มึงเอาไปอ่ะถ้ามึงจะไปนอนแล้วเพื่อนอยู่ต่อมึงเทรดให้เพื่อนนะเว้ยไม่เอานอนก่อนนะ เผื่อเพื่อนไปทำงานตามต่อ
พี่นัดได้พี่นะเจส
เดี๋ยวผมมาเปิดให้
ใช่เพราะว่ามันต้องช่วยกันนะตอนเนี้ย
รถด้วยไปลงทะเบียนรถด้วยเดี๋ยวให้แพทอยู่ปะ
ตั้มอยู่ไหนพี่แลนน้ำเงินปะ
ใช่แลนน้ำเงิน เชี่ยค่อยชื่นใจหน่อยเว้ย
คนขายเงียบกริบแล้วมันน้อยเหรอวะ
มีภาพ
ต้องรับไวเบหมดเลยถูกไหมครับพี่จะ 20M เนี่ย
พี่มี
ใช่ใช่
เพอกี่คันอ่ะ
ก็เนี่ยที่จอดอยู่ตรงเนี้ยมึงเอาคันไหนบ้างแต่คันนี้เดี๋ยวพี่ถือเองคันเนี้ย เดี๋ยวแยกให้ก่อน
ดูเลขดิ GOV 99
ไม่ได้คันนี้ไม่ได้
เอาเขาจะเอาคันไหนบ้าง
คันนี้ได้ไหมพี่ดำ
พี่ชาติได้มานี่มา อ่ะ
ของครับ
อันไหนเร็ว
เอาผมถืออันนี้ได้พี่
ครับ
อ่ะสองคันนะ เฮ้ยรถเหลือสองคัน EX 1อ่ะไอ้รถสี่เนี่ย
เดี๋ยวผมไป
มี
เอารถสี่
โอเคมาเร็วเร็วเหลือสองคันเร็ว
กำลังเดินทางจากเมืองบนไปแป๊บหนึ่ง
ไอเจ็ดเอาอีกนานได้พี่ยัง
เฮ้ยมึงจดด้วยนะใครถือรถอะไรอ่ะ
โอ้ฝาก
พี่จะใช้เหรอพี่จะใช้เดี๋ยวผมเอาให้
คันอื่นได้ปะ
ไอแพทเอารถไหมเอารถไปถือไหมหรือว่ามีแล้ว อ๋อมึงมีแล้วนี่หว่ากูให้ไปแล้วนี่หว่ารถอ่ะ
เฮ้ยมึงเอารถอะไรกันไปอ่ะจดลงในชีตด้วยนะ
ฝากจด
ต้องจดด้วยนะเว้ย
ฝากทำชีตหน่อยดิ เดี๋ยวให้มันไปลงทะเบียนรถ
เอ็กทำที่วัดครับผมใช่
อยู่ในชีตเดิมอ่ะอยู่ในชีตเดิมอ่ะลิงก์เดิมอ่ะ
ไปเอาไปจดด้วยนะ
อย่ามึนนะ
ตรงนี้ที่ซื้อของอยู่ตรงไหนวะพี่
ไม่ใช่รถเรานะเว้ยอย่ามึนนะ
อยู่กับเราแม่งคือรถเราหมดอ่ะกูบอกให้
หมายถึงว่าต้องรับผิดชอบรถหน่อย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่ได้รถจากพี่ฟองเดี๋ยวพี่ให้คืน
เหลือนี่เหลือสองคันฮะว่าไง
เอ็กมันเหลือเอ็กหนึ่งอ่ะ
ไหนรถสี่พี่
เหรียญลักกี้ไปแลกเป็นไม้50เหรียญ
ใครนะ
ไม่ได้ตีกล่องคือมันไปแลกเลยนี่มันรีตัวอีกได้ป่ะหรือว่าไม่ได้แล้ว
ใครนะยังไงนะขออีกที
คือมันให้เหรียญดำมาใช่ไหม200เหรียญนะมันเอา50เหรียญไปแลกไม้ไปแล้วแบบยังไม่ได้ตีกล่องเก็ตป่ะ
ใครทำอย่างนั้น
ตีตัวไม่ได้เนี่ยอย่างนั้นนะ
ใครทำอย่างนั้นพูดมาใครทำอย่างนั้น
เอฟเฟกต์
เฟยพี่เฟย
โอ้
16
ก็คือต้องให้มันตีใหม่อ่ะคือมันจะมีไม้เพิ่มอีกถ้าเกิดดังนั้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันตีไปเลยเอากล่องตีเพิ่มตีเลยเอาคันรถสี่ใช่ไหม
เอารถสี่ครับพี่
ไหนมายืนข้าง
ฮะ
16.75
อ่ะคันนี้รถสี่สีเหลือง
คือคันไหนเนี่ยนะ
นี่คันนี้เออ
รถถังเนี่ยนะ
เออรถถังอ่ะ เอาแล้วเอาไอแปดมาไงน่ะ
พี่ดำ
เออ
เดี๋ยวผมเอาคันนี้คืนให้พี่เล็กเขาจะถือเดี๋ยวผมไปถือเฟอร์ก็ได้
เฟยเขาได้สุดๆ
มันก็ไปเทกันเองสิ
เก็บรถ เองเก็บเราไปรถถังเราดีกว่า
เขาได้แค่นี้ เอาไหมผู้ชาย
ไม่แล้วคือเมื่อกี้ที่มันบอกตีทีเดียวติดนี่คือมันเอาไปแลกใช่ปะ
เอาไปแลกดิ
ควายเอ้ยกูวู้
ปวดหัวจัดเลย
อยากตบแม่งที่หาย
แต่ละอย่าง
กูก็ว่ามันดวงดีจังวะไอ้เหี้ยทีเดียวติด มันซื่อบื้อจังวะ
ไอพี่เล็กพี่มาถือเฟอร์นะพี่แล้วเดี๋ยวพี่เอาไปแลก
มาแล้วแลนน้ำเงิน
แอปเปอร์
นี่เหลือคันนี้เหลือคันนี้ คันนี้
พี่ถืออีก
รถซิ่งแม่งเอาไปหมดแล้ววะ
ไม่ใช่ คือตอนเนี้ยพี่ต้องเอามา
มึงไปขอเข้ามันได้
เออได้
นี่น่าจะมีครบอยู่อะ
โอเคครับ
เออ เชี่ยแม่งรั่วจัด กูว่าดวงดีจังวะไอสัตว์
ก็มาที่แลนด์แล้วก็มา ขอที่ไปถืออะพี่
ไอเจส1.65ได้ปะ
ไม่ได้พี่ผมตอบไปแล้ว มันสุดๆแล้วขอ16
เอามาเลยเอามาเลยมาเลย2 เมตรเอามาเลย
ผมขับรถมาข้างนอกแป๊บนึงนะพี่
ตอนนี้มาทุกคนสรุปมาทุกคน เหลือไอเมลคนเดียว ทำแอนแอคอยู่ไอเมลมันแอคอยู่มันแอคอยู่เพื่อนมันแอคอยู่ไอเมล
มันไม่มีตู้เลยใครมีของตีตู้ให้เสร็จปะมันต้องเก็บไม้ในตู้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันบอกผมแล้วมันมาเออมัน ทรงคนส้นตีนอยู่ไงมันกวนตีนอยู่
ปวดหัวเลย
ทำฟอร์มแอคอยู่ไงกวนตีนอยู่ไง
นามสกุลอะไรอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ถ้าเราไม่รู้อะไรเราถามเพื่อนเว้ยอย่าทำอะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
คืออยู่กันมาไม่นานตรงนี้แต่มัน รักกันนะพวกเนี้ยรักกันดี
เป็นไงอะพี่ตีไม้ทีเดียวติด
เออกูก็โอ้สาวอวยแม่งไอ้เหี้ยดวงดีอย่างดีเลยอ่ะน้องที่ไม่ทีเดียวติดอ่ะ
แต่ตรงที่เรายืนที่เขาเราขยับมุมไหน
พวกมันมีแค่เฮจี้กับเรลิเตอร์
ก็ตรงที่เรายืนอ่ะมันคือที่เขา
ว่าเราไหวนะแพทริกว่าเราไหว
เปอร์พี่ต้องเอาคันไหน
อย่าอองจานอย่าออง
ไอพี่
แล้วผมว่าเราไหวนะบอกเลย
ตอนนี้เรามี EX หรือว่าพรมแดงเนี่ยโดนรวมประมาณ 6-7 คันได้อยู่
เฟอร์ไงพี่เบียร์เอาเฟอร์
ว่าหาวอร์มได้นะพี่แบบนี้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไม่รับ
คันไหนบ้างครับพี่ หรือหมดแล้วนี่
อยากชอบเลย
ผ่านแล้วรถหมดเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าลืมลงทะเบียนรถหายสวยนะกูบอกเลย
ไอเปอร์ไม่เป็นไรรถน่าจะไม่เหลือแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยว่ากันแล้วกัน
โอเคพี่
3 4 5 6 7
เห็ดว่ะแบดเห็ดว่ะดำ
4 5 6 7 8 7
ไอเลเวลตู้มันอยู่ไหนตู้ไอเอทีเอ็มอ่ะ
ฟามิงโก้พี่
มันปกติมันไม่มีที่เบลอ่ะมันต้องไปที่แลนด์เบลล่างอ่ะ
เบลล่างก็ใกล้สุดก็ฟามิงโก้พี่
เจสได้ยังอ่ะอกเขียวอ่ะ
พี่เขากำลังมา
โอเค
ขายไปเบ250,000
เมทัลลิก
จะลดไหม
เมทัลลิก
สักสองเดี๋ยวพี่ท้าไปถามมันนะ
ทางเลยผมขับรถแป๊บนึง
ไอ้เฮียแม่งเท่ว่ะ หล่อเฉย
ยินดีต้อนรับ
เนอะโคตรเท่เลยเนาะ
พี่เล็กไม่เป็นไรผมโทรผิด
<coughs> รีสเปรย์ซีคอนเดอรี่
ไอ้ดูน
ที่เคลือบรถมันคืออันไหนวะอ๋อนี่อ่ะ glass coating glass coating
เออแก๊งกูไม่ได้แตกเป็นไรเนี่ย
คืออะไรวะ หล่อวะ อยู่ไหนกันตอนนี้ เด่นดี แต่จริงมันน่าส้มเข้มกว่านี้นะทำไมข้างหลังมันดูเหลืองๆวะแล้วทำไมข้างหน้ามันดูอย่างงี้วะ เห็นข้าวแล้วเสียด้วยโรคอะไรอ่ะ
ตอกได้นะตรงนั้นตอกได้
มันโดนแดดแล้วสว่างไปหน่อยนะอาจจะต้องเข้มกว่านี้หน่อย เป็นไงตีถึงไหนแล้ว
ตีหนึ่งตีสองไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้